นางเอกดังตกเป็นทาสลูกหนักมากไม่อยากให้เข้าวงการเหมือนแม่ เพอแป๊บเดียวน้องโนล่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนางเอกเจนนี่และหนุ่มมิกกี้นนท์อัลภาชน์ณป้อมเพชรก็อายุครบสี่ขวบแล้วค่ะพัฒนาการเติบโตสมวัยเป็นขวัญใจของแฟนคลับมากมายล่าสุดได้เจอคุณแม่เจนนี่ก็ไม่พลาดขออัปเดตชีวิตครอบครัวและลูกสาวตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างซึ่งเธอยอมรับว่าตัวติดลูกมากๆเสร็จงานก็ต้องรีบกลับบ้านกลับไปเป็นทาสให้ลูกเหมือนเดิมเจนนี่ยังบอกอีกว่าบทบาทของคุณแม่มาอันดับหนึ่งไม่มีอะไรมาล้มได้ตอนนี้ลูกสาวก็ซนตามวัยหวงและติดแม่มากเวลาออกมาทำงานพอกลับไปเราก็เป็นทาสลูกประคบประหงมสุดๆแต่ถ้าเขาโตขึ้นไม่เป็นคุณแม่ที่ห่วงลูกก็เป็นเพื่อนกันเพราะจะบอกโนล่าเสมอว่าโนล่าเราเป็นเพื่อนกันนะลูกบอกเขาตลอดว่าอย่าเพิ่งโตนะลูกส่วนในอนาคตเจนนี่ส่ายหน้าทันทีบอกไม่อยากให้ลูกทำงานในวงการอยากให้เขาโตแบบธรรมชาติไม่ได้บังคับไม่ได้บอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่รู้สึกว่าเด็กก็ควรให้เขาโตตามวัยผลงานแม่ก็ไม่ได้ให้ลูกดูบล็อกเลยบล็อกแรงเงาบล็อกทุกอย่างเพราะเดี๋ยวเขางงว่าทำไมมามีเป็นแบบนี้มามีไม่เห็นตลกอย่างนี้คิดว่าเขายังไม่รู้หรอกว่าเราเป็นดาราด้วยวัยของเขาก็ยังไม่เข้าใจแค่รู้ว่าคุณแม่ทำงานเดี๋ยวจะต้องไปออกทีวีแค่นั้นถามว่าเขามีความกล้าแสดงออกขนาดไหนก็ดูไม่เขินกล้องชอบเลยถ้าเขาไม่เข้าวงการจริงๆก็อาจจะรู้สึกว่าเขาจะได้โตมาแบบที่เขาต้องการจริงๆ